ค่ะฝั่งสวเขายื่นหนังสือเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรกกู้เงิน
อา ครับ
ห้าแสนล้านบาท
อืม
มีการยื่นหนังสือเปิดผนึกจากทางสวค่ะ ระบุว่าในเรื่องของการที่จะใช้เงินตามพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อที่จะมาช่วยเหลือโควิด สิบเก้า เนี่ยวงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาท ขอให้เน้นย้ำความสำคัญแล้วก็ฟังเสียงสะท้อน รวมถึงความต้องการของท้องถิ่นเพิ่มเติมให้มากขึ้นด้วยนะคะ เขามีการใช้คำว่ามีสี่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเขาเรียกว่าเป็นจตุพลังแหละแต่ว่าจตุพลังที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกัน
อ้อ
ทางสมาชิกวุฒิสภา สิบแปด ท่านค่ะ ร่วมกันยื่นหนังสือเปิดผนึกถึงทางรัฐบาล ในเรื่องของพรกกู้เงิน วงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาทนะคะ เขาก็ระบุว่าวุฒิสภาเนี่ยก็มีหน้าที่ติดตามตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของทางรัฐบาล ก็มีการผ่านพรกดังกล่าวมาแล้ว สิบแปด คนมีความเห็นพ้องต้องกันค่ะ ว่าควรจะปรับระบบแล้วก็กลไกบริหารเงินกู้ ในส่วนที่ใช้ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ก็มีการระบุถึงเรื่องนี้เอาไว้ในข้อ สาม นะคะ ที่จะมีเรื่องของการจ้างงานด้วยนะ เขาเลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะนำมาเจาะลงไปที่ท้องถิ่น เพราะถือว่าเป็นรากฐานสำคัญในการที่จะฟื้นคืนกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศ หลังโควิด สิบเก้า ระบาดหนักจตุพลังที่บอกเนี่ยคืออะไร เขาบอกว่าประกอบด้วยท้องถิ่น ท้องที่ ประชาสังคมและหน่วยงานอื่นในพื้นที่ ก็ให้ใช้ตำบลเป็นพื้นที่ดำเนินโครงการละค่ะ เขาบอกว่าจตุพลังนี้จะเป็นเจ้าของโครงการริเริ่มให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของชุมชนนะคะ เขาบอกว่าโครงการในการพัฒนาอำเภอเนี่ยหรือว่ากพอ จะเป็นคนกลั่นกรองแล้วก็เสนอกรรมการพัฒนาจังหวัดหรือว่ากพจ.ต่อไป นอกจากนี้เรื่องของการควบคุมการกำกับดำเนินงานโดยตรงเนี่ยก็จะให้หน่วยงานแล้วก็องค์กรนิติบุคคลต่างๆในตำบลแล้วก็อำเภอรับเป็นหน่วยดำเนินโครงการค่ะ ส่วนเรื่องของการจัดสรรจากพรกกู้เงิน เขาบอกว่าควรจะจัดสรรมาครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยของวงเงินกู้ เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ดังกล่าว เพื่อที่จะกำหนดระบบกติกาแล้วก็กรอบกติการวมถึงหลักเกณฑ์ นอกจากนี้ก็ให้หน่วยงานรัฐที่เหมาะสมแล้วก็มีศักยภาพเนี่ยเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง เพื่อสนับสนุนด้านวิชาการแล้วก็การเดินหน้าโครงการต่างๆ เขาไล่มาอย่างนี้เลยนะคะ ว่ามีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช กรมการปกครองค่ะ กรมการพัฒนาชุมชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สสส ก็มีเอี่ยวด้วยนะคะ ก็คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ นอกจากนี้ก็มีสช.ด้วย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะ นี่เป็นแค่องค์กรที่ยกตัวอย่างขึ้นมา ว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับโครงการนี้นะคะ เพื่อให้การใช้เงินกู้เนี่ยตรงกับการแก้ปัญหาและก็ความต้องการของชุมชนท้องถิ่นค่ะ